สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นะครับ เข้าเดือนใหม่กันแล้ว เราก็มาแชร์โมเดลวันนี้จะเป็นสตูนะครับ สวยๆ ดาวน์โหลดมาใช้กันฟรี แต่ว่าเรามาคุยข่าวกันทุกเช้าเหมือนเดิมก่อนนะครับ วันนี้เราก็จะมีอะไรคู่มือภาษาคริปโตมาแล้วทั้งสายขุดสายเทรดถือครองเสียภาษีแบบไหน ถือคริปโตก็รัฐบาลนี้ก็เอานะครับ ND ใหม่ IBM ประเทศไทย สวัสดีดาน ARV ผนึก IBM อันนี้น่าสนใจเป็นสินค้าอะไรนะครับ ก็เป็นสินค้าดิจิตอล AST ผนึกแบงก์ไชน่าบุกตลาด เวลเจาะกลุ่มรายใหญ่สถาบันบุกตลาดสุขภาพนะครับ คนละครึ่งเฟส 4 ลงทะเบียนรับสิทธิ์รัฐบาลแจกแล้วนะครับ <laughs> ก็รับแจกกันไปนะครับ เราเป็นอย่างเหมือนขอทานเลยนะครับ ไม่ต้องทำธุรกิจอะไร รอรัฐบาลแจกอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวหาว่าแรงสำหรับเช้านี้ แต่ก็จริงนะครับแทนที่จะเรารัฐบาลจะเอาเงินมา แล้วให้คนไปทำงานเพื่อกระตุ้นในการออกไปใช้จ่ายนะครับ เปล่าครับแจก <laughs> ลองรับคนละครึ่งเฟส 4โอเค ทองฟิวเจอร์ขึ้น ทองขึ้นเป็นสัญญาณอะไร ต้องมาศึกษากันต่อไปนะครับ อสังหาผ่าปัจจัยลบแห่ผุดโครงการมูลค่า 300,000 ล้านแนวราบพระเอกเอาบ้านแนวราบมานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจกับตัวนะครับ อสังหาก็จะมาก่อนเวลาลงอสังหาก็จะไปก่อนเหมือนกันนะครับ อยู่ในวงการสถาปัตย์เราก็ต้องรับดูเรื่องวงจรนี้นิดนึง โอเคมาสั้นๆสำหรับวันนี้เรามาดูโมเดลกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นโมเดลสตูง่ายๆนะครับผม copy sub folder ไว้แล้วเหมือนเมื่อวานที่ทำทุกวันกด File Open นะครับ Open ขึ้นมา วันนี้ก็จะเป็นสตูบาร์สวยๆนะครับ ขนาดวิวนะครับ ไปดู detail กันนิดหน่อย ไฟล์นี้ขนาด3เมกะไบต์เบาๆนะครับ เอาไว้ประกอบแต่งร้าน shop retail กันได้นะครับ ดาวน์โหลดใช้กันฟรี ทางเรา Utahtd แจกบวกกับมีสปอนเซอร์เป็นบริษัท SSA House รับสร้างบ้านบ้านน็อกดาวน์บ้านคุณภาพบ้านที่คุณออกแบบเองอารมณ์เองได้นะครับ สนใจก็เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ ssahouse.blogspot.com นะครับ ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนติดตามกัน โอเค คราวนี้เรามาดูโมเดลตัวนี้นะครับ SSA House นะครับ HOUS SSA house.blogspot.com โอเค มาขยายจอกันนะครับ กด Z โอเค ไปดู material ก็จะเป็นไม้สวยๆนะครับ ไม้สวยๆอันนี้นะครับ ก็กด เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคีย์บอร์ดโชว์ key shortcut หน่อยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ กด ผมจะเปิดเป็น2เฟรมเหมือนเดิม ไม่ได้ทำธรรมเนียมนี้มาหลายสักพักหนึ่งแล้วก็ทำกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ จะได้เห็นโหมด preview นะครับ โหมดที่จอที่เราจะทำงานตรงนี้ แล้วอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะ render ทับตรงนี้ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเป็น Vray หรือเป็น Corona นะครับ อาจจะโชว์ real time ในเฟรมกันตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็น Corona Rendering นะครับ เอาแหละ เราก็กด F10 นะครับ F10 นะครับ เปิด Render Setup ตัวนี้เป็น Corona เพราะฉะนั้นผมจะโหลดค่า preset ที่ผมตั้งไว้ค่า preset นี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ถ้าอยากได้ไปใช้ทดลองใช้งานกันนะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยเป็นค่า setting ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเป็นค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ในการแชร์โมเดลด้วยอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าผมเอาโมเดลมาแจกทุกวันก็เซิร์ฟเวอร์เต็ม Google Drive เต็มแล้วก็เสียค่าเช่าก็ยังไงซะเนี่ยถ้าเป็นแฟนๆก็ สามารถติดตามกันได้แล้วก็เอา donate เข้ามาได้ที่ สองช่องทางนะครับที่บริจาคกันมาเพื่อค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ที่เอาโมเดลมาแจกกันในทุกๆวันนะครับ ก็จะมี 2 ช่องทางก็คือที่ PayPal นะครับ อีเมลนะครับ ครับ สามช่องทางนะครับ แล้วก็ที่ True Money นะครับ ที่เบอร์0แล้วก็ถ้าเป็นบัญชีธรรมดาก็กรุงไทยนะครับ 0980184878 ก็ช่วย บริจาคกันมาเพื่อ ผมจะได้เช่าเซิร์ฟเวอร์ <laughs> เพื่อเอาโมเดลมาแจกกันในทุกๆวันนะครับ โอเค เรามาต่อกัน เราก็กด M man ผู้ชายนะครับ กด Material Editor ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นตัวนี้มันเป็น Vray มาก่อน นี่ก็จะเป็นตัว Arch Design เมื่อโหลด preset แล้วนะครับ เมื่อโหลด preset แล้วตั้งโหลด preset ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะโมเดลพวกนี้ก็ material ก็จะเปลี่ยนสามารถใช้ได้เลย เพราะนั้นเราจะใช้เป็น Corona นะครับ Corona Rendering เพราะอะไร เพราะว่า material เมื่อกี้เป็น Corona ครับ แล้วก็ utility นะครับ reset นะครับ แล้วก็ผมก็จะโหลดจาก library นี่เหมือนกัน วันนี้จะใช้เป็น Corona Library ทุกวันก็หลาย ๆ วันก็เป็น Vray วันนี้เราจะใช้เป็น Corona Library บ้างนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ Open เลยครับผมก็ใส่จะมี Library ของ Corona ไว้ในนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลงด้วยนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดไปแล้วเข้าไปหาตัว Corona อันนี้จะเป็น Full Pack ของปี 2022 นะครับ กดปุ๊บก็กด Open ไป ก็จะมี Library ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยน View เป็นแบบ Preview ได้นะครับ คลิกขวาตรงชื่อ Corona Material Library ที่ได้มาก็กดเป็น Small Icon ก็จะเห็นเป็น Preview อันนี้ มีกี่ Material แล้ว 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พวกนี้เป็น Procedure Material ที่ใช้ ทำพวกเอฟเฟกนะครับ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 100 Material 100 106 Material Library นะครับ ก็ดาวน์โหลดใช้กันได้นะครับ ติดต่อสั่งซื้อ ที่หน้าเว็บไซต์นะครับทีนี้ผมก็จะโหลด Material Library ขึ้นมาเป็น Start Material Library ตัวนี้นะครับ แต่ Material Library ตรงนี้ Material ตัวนี้ที่อยู่ในตรงนี้ก็จะมีผมเดิน Edge Text ไว้เห็นลายนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยน Material ตัว Preview ให้เป็นแบบนี้ก็จะเห็นตัว Seg ที่สร้างไว้ตรงนี้ถ้าไม่ใช้ในตัว Test Model ตัวนี้เราก็สไลด์มาแล้วปิด Diffuse ตรงนี้ออกไปนะครับ เขาจะใช้เป็นสีในช่อง Diffuse อย่างเดียวก็ใช้เป็นสีเทากลาง เทากลางเทา 25% 25% gray ดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้คือ gray 0 gray 50 gray 100 ก็คือ black นั่นเองนะครับ ผมใช้ gray 25% เพื่อจะเอา Material Library ใส่ไปตรงนี้นะครับ เอาละ คราวนี้เราก็มา test กันดูได้เลย เพราะว่าแสง ใส่ไปแล้วนะครับ ค่าแสงใส่ไปแล้วผ่านการโหลด Corona ตัว preset ตรงนี้ก็สำเร็จรูปนะครับ สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องเซตค่าใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมีความรู้ใดๆทั้งสิ้นโหลดปุ๊บ โหลดค่า โหลด Material แล้วก็ Render Setup แล้วก็ไปที่ Start Interactive เท่านี้เองนะครับ ง่ายๆ ก็สามารถใช้ได้เลย ก็จะได้ render สภาพแสงสวยๆ แบบนี้ไว้ใช้งานกันครับ ก็สามารถหมุนดูเรียลไทม์ได้อะไรได้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นโมเดลแจกนะครับ ดาวน์โหลดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับโมเดลตัวนี้เป็นสตูที่เอาไว้แต่งร้าน retail แต่งผับบาร์ร้านเหล้าหรือว่าแต่งบ้านก็ได้นะครับทำสวน kitchen โมเดลสวยนะครับ ขยายใหญ่ๆนิดนึง ดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่ยังไงก็สามารถ donate เพื่อช่วยช่อง ในการเอาโมเดลมาแจกได้ในทุกๆวันอย่างนี้นะครับผมก็จะเจอกันทุกๆวันไม่ติดภารกิจใดๆผมจะพยายามแจกให้ได้ทุกๆเช้าเพื่อจะได้มีโมเดลไปใช้ประกอบในการออกแบบกัน โอเค วันนี้ก็ อ้อลืมเช็ค sizing นะครับว่าโมเดลหนักแค่ไหนนะครับ คลิกที่หน้าจอแล้วกด 7 13,136 polygon 13,141 Vertex ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ โมเดลนี้ดาวน์โหลดฟรีที่ตามลิงก์ใต้ description ด้านล่างนะครับ หรือเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ตาม taskbar ข้างล่างที่ปรากฏอยู่ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ